เป็นที่นันทยักษ์นันทามน์สร้างศาลาจตุรุมุกถวายพระพุทธเจ้าครับเมื่อสร้างเสร็จก็วิบานเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์สวงสวรรค์แต่ว่าพอโมคลานะท่านหอไปก็ได้บอกให้แก่อบอกว่า <Bluetooth mode. S 1> บอกว่าให้มี ให้เจ้าของวิบานรีบขึ้นมานั้นที่ยะกังไม่ตายยังไม่ตายเขาบอกว่าเอาไว้ก่อนก็ได้วิบานเกิดขึ้นรอแล้วดังนั้นนันทาก็ท่านคือว่าเป็นผู้ที่ได้สร้างสารา้างศาลาจะลมุกถวายพระุทธเจ้าก็มีบานเกิดขึ้นบนสวรรค์นั้นเราก็ไปมา ลักษณะที่ป่าอีสิปะตะะัตจนาเมร่กรัถายวันอากาศก็กำลังดีกำลังดีเป็นลักษณะที่มีความสวยงามส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรพอมาเที่ยวมาเราลูกก็ไม่เป็นไร นี้เป็นที่แสดงอน,นัตตะละคัณะสูตรเรียกว่าธรรมราชิกุูปใหญ่เท่ากับสตูปนู่นนะครับแต่ว,ว่ามันพังลงมาแล้วก็ใน,นนี้ก็มีพรวรรมสารีธาแต่เขาเป็นรอยกรงคาใช่เเราไปดูสถานที่ก่อนครับแล้วก็ไปสกดบน ลมโน้นจะได้สัมผัสพื้นที่ดูเราไปดูเสาโสกก่อนนะครับบางทีมันก็เข้มเข้มรู้มันเป็นในหมด บางวันได้มาเป่าสงสัยไปกินจ่ายังไม่กลับปกติมันบไปหาเหยียบได้หรือมึเหยียบเออเย็บไม่ได้บม่ได้ไม่ให้ย่านหมดเข้มหน้าดูเลยนั่นนั่นนไม่มาแล้ว Mara, mara. บันททางนี้นะครับนี่เป็นเสาอาโศกเสา,าโศกก็จะมีบนเสานี้จะเป็นสิงห์สี่ตัวสิงห์สี่ตัวแล้วก็มีอักษรพรมมีอักษรพมมีที่จารึกไว้ครับห้ามทําลายสงให้แตกกันครับนี่เป็นอักษรอักษรพมมีนะครับ แล้วก็จาลึกไว้ว่าห้ามทําลายสงให้แตกกันนะครับแล้วก็ถ้าใครทําลายสงให้แตกกันก็ขับไล่บุคคลนั้นหนีไปอันนี้เป็นเสาที่เมืองพารณาณสีอ่าบนเสานี่ก็จะเป็นสิงห์สี่ตัวสิงห์สี่ตัวทีนี้เมื่อปีพศสอง0สี่อเกสิอินเดียได้รับเอกราชแล้วก็จึงได้อ่าได้ประชุมกันหารือกันว่า จะเอาอะไรไปใส่ในทงกชาติครับก็เลยได้มีมติให้เอาสิงธรรมจักรที่อยู่บนเาสาเนี่ยครับไปใส่ในทงกชาติอินเดียครับก็เสา,าโศกค,ค,ครับมีเสาตัวนี้จะมีจารึกอักษรไว้แต่บางต้นก็ไม่มีนะบางต้นก็ไม่มีแต่ที่นี่มีแล้วก็เอาสิงสีตัว สิ่งจีตัวนั้นไปใส่ในเป็นตาปัมประเทศนะเป็นตาปัมประเทศดังนั้นในความหมายที่เขาใส่ไว้ก็คือมันมีอยู่24ซี่นะครับก็คือเขาบอกว่าอินเดียพัฒนาตลอด24ชั่วโมงครับดังนั้นเราก็จะรู้ว่าเขาพัฒนาขนาดไหนแต่สิ่งสําคัญนะครับก็คือ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่พระองค์นั้นได้ส่งภาษาวกออกไปประกาศพระศาสนาะนะครับที่บอกว่า <คน S 2> จรละถาที่กระพร,ระหูชนะหิตายะผูชนะสุขายะโลกาณุกรรมปายะพิสูตทั้งหลายพวกเกอพ้นแห่งบ่วงแห่งมาแล้วทุท่านเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อแสดงแก่ทำแก่ชาวโลกได้อัาและพยัญชนะนะครับ<ห>อันนี้ปเป็นต้นแบบของการาาส่งภาษา v o k ออกไปประกาศพระศาสนานะครับ อันนั้นก็ที่ตรงนี้ก็เป็นที่มีสิงสิงก็คือเป็นพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์นะครับแล้วก็อินเดียก็พัฒนาพัฒนาตลอด <c oughs> นมณฑลทางนี้ครับ <c oughs> ไปมุนทกุตีของพระเจ้าครับนมครับ อ,อันนี้เป็นมูลทัธกุดีของพระเจ้าครับเป็นกุฏิของพระองค์พระองค์ได้อยู่พรรษาแรกก็อยู่ที่นี้นะครับเรียกว่าเป็นมณลทัธกุดีของพระองค์เป็นที่อาศัยเป็นที่จำพรรษาพรรษาที่หนึ่งก็อ,อ,อยู่ที่ตรงนี้ดังก็ถือว่า เป็นฐานที่สำคัญถึงจะไม่ชัดมันแสงสะท้อนก็เวลาเราถ่ายแล้วมันชัดเองเป็นลายซอนเป็นภาพอ่าด้านนี้เลยอ่านะครับเรามาดูกุฏิพระเจ้ากุฏิพระองค์ กม่ได้อยู่อาศัยเราก็อธิษฐานงานที่สำคัญมีนกกระโดกกระโดกกระโดก โอ้ตรงมุมนู่นน่ะมุมนู่นเดี๋ยวดูนี่ค่อยก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ครับ นี่เป็นกุฏิพระพุทธเจ้าของพ่อนี่เป็นมูลคันตะกุฏีของพุทธเจ้าออที่พระองค์อยู่พรรษาแรกพรรษาแรกแต่ก่อนก็ไม่ได้นั่นนะครับแต่ว่ามาใหญ่ในยุคสมัยพระเจ้าโศกมหาราชได้สร้างมูลคันตะกุฏีขึ้นมาพุทธเจ้าก็อยู่อยากมีความสุขมีพระละหันหกสิบลูกครับ 60ลูกได้ปลาอันนั้นของใหม่ครับอันนั้นอันนั้นของใหม่ทีมบนกันทุกดีหล้างใหม่ให้ให้มันหลบครับให้มันหลบกันให้มันหลบกันให้หลบตรงไหนครงี้หลบให้ลใหลบกันทีมงานดูอย่าให้มันประทะเสียงกัน ตรงนี้ก็ได้ตรงกุญดิบอยู่นะตรงกุญดิบอยู่นี่ก็ได้หรือมันมันเสียงประทากันหรือเปล่าอ่ามาดูตรงนี้ครับตรงนี้เป็น ญาติศาเจดีญาติศาเจดีที่ไม่บุญบายไม่ขัดข้องไม่บุญบายไม่ขัดข้องครับใครไม่อยากบุญบายไม่อยากขัดข้องก็เข้ามาอัญญาศาเจดีท่านญาติคุณบุตรท่านก็ได้ามาียอว,ว่าอุทานว่า ที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องผู้โตคงก็ประทับตรงนี้นะครับ็เลยบอกว่าที่นี้ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องโดยจะเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมอันนั้นก็ที่นี้ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องแล้วก็มีผู้ทิจ้าก็แสดงธรรมให้ยศะสําเร็จสวดาบันแสดงธรรมอีกรอบหนึ่งก็สําเร็จเป็นพระอรหันครับแล้วก็มี อุบาสกคือพ่อของยัสะได้สำเร็จเป็นพระสวสดาบันฑ์ดังนั้นมีอุบาสกพูดถึงรัตนต์ไตคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่ตรงนี้แล้วก็มีอุบาสกก็มีเรียกว,ว่าครวาสํำเร็จเป็นพระละหันที่ตรงนี้ดันนั้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่สำคัญอีกที่หนึ่งคือพระยัตสะเจดีย์หลังจากนั้นมาก็ ก็นิมนต์พระุทธเจ้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็พุทธองค์ก็ได้ฉันอาหารเสร็จแล้วก็ได้แสดงทมก็ทําให้แม่พระยาศาได้สําเร็จเป็นโสดาบันจากนั้นก็ถือว่าเมืองพานฤสีมีเมืองปฐมปเทศนาอริยศสตจ์เมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำปัญจพุทธองค์เมืองปฐมวงบาศกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา บมงประมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมทาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรมนะมีพระพุทธธรมรมะส์ครบแล้วก็มีบาศกอุบาสิกาพูดถึงพระรันะตนตจครบครบแล้วก็มีพระอระหันต์ครบ60สรูปครับนั้นก็ถือว่าเป็นที่ที่เราได้มาเห็นมากราบมาไหว้ก็จะได้เข้าใจ เดี๋ยวแล้วมีไม่บูดมาแล้วก็จะไปสวดมนต์ละวะกำลังมันไม่ได้บูดแล้วนะแล้วมันขัดจะเฉยน, <torso> นู่นนไปสวดมนต์เลย อันนี้ก็เป็นเจดีครับเจดีที่มีที่เก็บอัฐิของพระลรหันทั้งหลาย ก็ขัดนะครับไม่ใช่บุรณะหรอกมันขัดเฉย